ครับ มีเรื่องที่อยากที่จะ สื่อสารอยู่สองเรื่องนะครับวันนี้เรื่องแรกก็เป็นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุม ในวันพรุ่งนี้นะครับเรื่องที่สองก็จะเป็นเรื่องของการที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะมีการประชุมกับทางด้านกลุ่ม นักธุรกิจสหรัฐนะครับก็เลยอยากที่จะสื่อสารนะครับให้ทุกท่านได้ทราบนะครับในเรื่องของรายละเอียด เรื่องแรกก็คือเรื่องของการชุมนุมนะครับที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลนะครับมีความกังวลก็คือเรื่องของการที่ว่าอาจจะเกิดความเรียกว่ารุนแรงขึ้นได้นะครับถ้าเกิดสมมุติว่ามีการที่ผู้ชุมนุมไม่ได้ดำเนินการตามที่ทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มีการเตือนเอาไว้ซึ่งก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ได้มีการเตือนเป็นระยะระยะในเรื่องของการที่ว่าสามารถดำเนินการอะไรได้อะไรไม่ได้พรุ่งนี้ก็เช่นเดียวกันในการที่ผู้ชุมนุมนะครับจะไปที่สำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ทางด้านตำรวจเองก็อยากที่จะ ได้ แจ้งกับผู้ชุมนุมนะครับว่าขอให้ดำเนินการตามที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้ขอความร่วมมือเช่นในการที่จะไม่ลุกล้ำเข้าไปในในส่วนของที่ตำรวจขอให้ งดในการที่จะเข้าไปในบริเวณนะครับซึ่งตำรวจก็คงจะมีการชี้แจงกันนะครับซึ่งเข้าใจว่าเดี๋ยวคงจะมีการพูดคุยกันในเรื่องของรายละเอียดซึ่งตรงนั้นผมคงจะไม่ได้ลงไปในรายละเอียดนะครับว่ามีบริเวณไหนอย่างไรบ้างแต่ทั้งนี้เนี่ยอยากจะให้ภาพรวมเป็นด้วยความสงบเพราะเราเห็นนะครับจากการที่ผู้ชุมนุม ได้มีการดำเนินการตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่หน้ารัฐสภา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของที่หน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เราก็จะเห็นว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนะครับได้ดำเนินการในหลายๆส่วนซึ่งอาจจะเรียกว่าผิดกฎหมายอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็มีการ ที่จะทำร้ายนะครับทำลายทรัพย์สินของทั้งในส่วนของราชการแล้วก็ทำลายทรัพย์สินในส่วนของเอกชนด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสาดสีก็ดี เข้าไปในบริเวณที่ ของราชการหรือว่าการพ่นสเปรย์สีต่างๆด้วยข้อความที่ไม่เหมาะสม ตรงนี้ก็อยากที่จะเรียนให้ผู้ชุมนุมนะครับว่าในการชุมนุมครั้งต่อๆไปก็อยากที่จะให้เคารพกฎหมายเพราะว่าการชุมนุมด้วยความสงบสามารถที่จะดำเนินการได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดเป็นการชุมนุมที่มีการทำผิดกฎหมายในหลายๆส่วนรัฐบาลหรือว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็จะต้องดำเนินคดีกับผู้ที่ละเมิดกฎหมายเพราะเราถือว่าประเทศไทยอยู่ในนิติรัฐนิติธรรมเพราะฉะนั้นการที่ ทุกๆคนอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันอันนี้ถือว่าเป็นความสำคัญยิ่งในการที่ทุกอย่างจะดำเนินไปด้วยความสงบเพราะฉะนั้นถ้า ถ้าอยากที่จะหลีกเลี่ยงนะครับในการที่จะเกิดการเผชิญหน้ากันหรือว่าในการที่จะปะทะกันหรือจะหลีกเลี่ยงในเรื่องของความเสียหายที่จะเกิดขึ้นก็ขอความกรุณาผู้ชุมนุมกรุณาชุมนุมภายใต้กฎหมายแล้วก็ขอให้ฟังในส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าสามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่ใดได้อย่างไรบ้างไม่สามารถที่จะล่วงล้ำเข้าไปในพื้นที่ใดก็ขอให้ท่านได้กรุณานะครับใช้ในเรื่องของการที่จะรับฟังนะครับทั้งในส่วนของที่เจ้าหน้าที่เขาขอความร่วมมือมิฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าประเด็นเรื่องของการที่จะพูดคุยกันหรือว่าการที่จะนำไปสู่ความสงบเนี่ยอาจจะทำให้เกิดความยากลำบากได้เพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงต้องดำเนินการตามหน้าที่ในการที่เรียกว่าถ้าเกิดสมมุติต้องการที่จะต้องดำเนินการอะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้เกิด เรื่องของการที่จะหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งกันนะครับก็อยากที่จะขอร้องผู้ชุมนุมแล้วท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้แถลงการไปแล้วนะครับว่า ในเรื่องของการที่จะดำเนินการ เรื่องของกฎหมายเนี่ยก็จะเข้มข้นขึ้นเพราะฉะนั้นมาตรานะครับหรือในส่วนของฉบับใดของกฎหมายผมเข้าใจว่าตำรวจเนี่ยเขาก็จะเตือนอยู่เป็นระยะระยะนะครับเพราะฉะนั้นขอให้หลีกเลี่ยงในการที่จะกระทำผิดแล้วขอขอให้ความร่วมมือกับทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเราสามารถดำเนินการได้นะครับเรื่องของการชุมนุมการเรียกร้องแต่ขอให้อยู่ภายใต้ของกฎหมายนะครับอันนั้นก็เป็นในเรื่องของการชุมนุมในวันพรุ่งนี้ เรื่องที่สองก็คือเรื่องของการที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะมีการประชุมนะครับกับทางด้านผู้บริหารสภาธุรกิจสหรัฐอาเซียนนะครับหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า ยู เอส ASEAN Business Council อันนี้ก็จะเป็นการประชุมในวันพรุ่งนี้เช้าซึ่งก็จะปกติแล้วเนี่ยทางด้าน ยู เอส ASEAN Business Council หรือว่าสภาธุรกิจสหรัฐอาเซียนจะมาเข้าพบท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วแต่ว่าเนื่องจากในสถานการณ์โควิดในปัจจุบันการประชุมกันก็อาจจะไม่สามารถดำเนินการได้ตามปกติเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้จะเป็นการประชุมในลักษณะกึ่งออนไลน์นะครับคำว่ากึ่งออนไลน์นี่หมายความว่าจะมีบางส่วนนะครับที่เจ้าหน้าที่หรือว่าผู้บริหารของทางด้านสหรัฐไม่สามารถที่จะเดินทางมาประเทศไทยได้ก็จะใช้การประชุมไกลทาง conference ส่วนเจ้าหน้าที่หรือว่าผู้บริหารธุรกิจที่บางท่านอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วก็จะเข้าร่วมประชุมกับท่านนายก โดยตัวเองที่ทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้เพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่สองส่วนนะครับส่วนของ เจ้าหน้าที่ที่อยู่ต่างประเทศแล้วก็ในส่วนของผู้บริหารที่อยู่ในประเทศไทยเพราะฉะนั้นก็จะเป็นรูปแบบลักษณะกึ่งออนไลน์นะครับมีทั้งการ conference call เข้ามาจากสหรัฐอเมริกาแล้วก็มีการประชุมจากผู้บริหารแล้วก็เจ้าหน้าที่ของทางด้านสภาธุรกิจสหรัฐอาเซียน ที่ทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้ถามว่าในส่วนของคณะ ธุรกิจนะครับที่จะเข้ามาในครั้งนี้ประกอบด้วยผู้บริหารนะครับแล้วก็ผู้แทนภาคเอกชน จำนวนเท่าไหร่นะครับตอนนี้ตัวเลขที่มีอยู่ก็คือจะมีทั้งหมดมาจาก สามสิบแปด บริษัทจากทั้งหมด แปด แปด กลุ่มอุตสาหกรรมหลักได้แก่พลังงานและโครงสร้างพื้นฐานเทคโนโลยีสารสนเทศและก็การสื่อสารในเรื่องสุขภาพและชีวและวิทยาศาสตร์ในเรื่องของอาหารและการเกษตรเรื่องของการผลิตและภาษีในเรื่องของการบริการทางการเงินในเรื่องของการท่องเที่ยวและสุดท้ายในเรื่องของคมนาคมจำนวนทั้งสิ้นผู้ที่จะเข้าร่วมการประชุมทั้งหมด แปดสิบเก้า คนนะครับซึ่ง นอกเหนือจากการเข้าเยี่ยมคารวะท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็พูดคุยกันแล้วก็จะมีกำหนดการเข้าเยี่ยม คารวะรัฐมนตรีในกระทรวงอื่นๆด้วยอาทิเช่นในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลและเศรษฐกิจและสังคมจะมีการเข้าพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมจะมีการพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน จะมีการพบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง จะมีการเข้าพบผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสหเกษตรและสหกรณ์จะมีการพบผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศและสุดท้ายจะมีการเข้าพบผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยทั้งหมดนี้ก็คือเป็นจำนวนบุคลากรที่จะเข้ามาร่วมประชุมนะครับถามว่าในเรื่องของเนื้อหาการประชุมตอนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการที่ว่าเศรษฐกิจไทยนะครับหลังจากที่เราได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ได้อย่างดีแล้วจะมีการดำเนินมาตรการอะไรอย่างอื่นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางด้านเศรษฐกิจนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้คือกลุ่มสภาธุรกิจสหรัฐอาเซียนเพราะฉะนั้นจะมาพูดคุยกันในลักษณะว่า รัฐบาลไทยจะดำเนินการมาตรการอย่างไรบ้างในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในอนาคตแล้วก็ในส่วนของการที่จะมารับฟังนะครับในส่วนของที่ว่าทางด้านนักธุรกิจสหรัฐเองมีข้อเสนอแนะอย่างไรในการที่จะช่วยให้ประเทศไทยสามารถที่จะดำเนินการต่างๆสามารถที่จะให้เป็นประเทศที่ น่าลงทุนเพิ่มขึ้นจากเดิมที่ณตอนนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยนักลงทุนในหลายๆส่วนก็มองเองว่าประเทศไทยเนี่ย ดำเนินการนะครับในการที่จะส่งเสริมการลงทุนที่ดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นในธุรกิจบางธุรกิจที่ได้พูดถึงอาจจะเป็นการนำเสนอมาตรการที่จะทำให้ประเทศไทยสามารถที่จะเป็นศูนย์กลางในการที่จะลงทุนในภูมิภาคนี้ได้อย่างเต็มที่อันนี้ก็จะเป็นแนวทางในการที่พรุ่งนี้นะครับท่านนายกรัฐมนตรีก็จะต้อนรับคณะแล้วก็พูดคุยกับทางด้านผู้บริหารของทางด้านสภาธุรกิจสหรัฐอาเซียนและก็ในส่วนของนักธุรกิจที่เป็นองค์ประกอบของการประชุมด้วยเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นในสองประเด็นที่อยากที่จะแจ้งให้ทุกๆท่านได้ทราบครับ
โอกาสที่จะมีการเลื่อนการประชุมค นี้เป็นไปได้ไหมคะ จากที่มีการชุมนุมใหญ่
ณวันนี้ก็ยังเป็นในเรื่องของการที่จะ confirm กันอยู่นะครับยืนยันกันอยู่ว่าจะมีการประชุมพรุ่งนี้เช้าช่วงประมาณ เก้าโมงครึ่งนะครับซึ่งก็แต่ละท่านที่ได้ มีนัดหมายกันนะครับก็ยังยืนยันอยู่ว่าจะมาประชุมกันเพราะว่านอกเหนือจากการที่จะมาด้วยตัวเองอย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วเนี่ยก็จะเป็นการประชุมผ่านทางด้าน teleconference ด้วยเพราะฉะนั้นระยะเวลาในเรื่องของการที่ว่ามีความแตกต่างทางด้าน time zone นะครับก็จะต้องนัดหมายกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ยังนัดหมายกันอยู่เหมือนเดิมนะครับ
ใน conference นี่สักกี่คนแล้วจะมาที่กี่คนครับ
ณตอนนี้ยังไม่ได้ชัดเจนนะครับว่าจะเป็นแบบไหนอย่างไรเพราะว่าบางบางส่วนเองที่บอกว่าประมาณแปดสิบกว่าท่านเนี่ยนะครับเกือบเก้าสิบท่านเนี่ยตอนนี้ก็มีบางส่วนที่บอกว่าจะมาเองที่นี่หรือบางส่วนเองเนี่ยอาจจะอยู่ในประเทศไทยแล้วก็ใช้ video conference ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าอันนี้ยังไม่ได้กำหนดชัดเจนนะครับว่าจะมาด้วยตัวเองทั้งหมดกี่คนอะไรต่างๆคงจะมีการข้อสรุปได้ภายในเย็นวันนี้ครับ
พรุ่งนี้เอ่อการทำงานของข้าราชการเนี่ยค่ะในทำเนียบนี่ยังทำปกติไหมคะมาทำงานปกติ
ในทำเนียบยังดำเนินการตามปกติทุกครั้งนะครับไม่ได้มีประเด็นที่จะต้องเอ่อเพิ่มเติมนะครับ ยังดำเนินการอยู่ปกติครับ ขอบคุณนะครับ